หลวงพ่อจ้อย นามระบือ ขึ้นชื่อ ถ้ำบ่อยา หนองกรด แหล่งศึกษา เด่นสง่า ภูเขาหลวง หมู่บ้านปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ลดโรค เบาหวาน ความดันโลหิตสูง หมู่ แปด บ้านหนองโรง และหมู่ สิบเจ็ด บ้านดงสำราญ ตำบลหนองกรด อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ เดิมสมัยก่อนสองหมู่บ้านนี้รวมกันเป็นหนึ่งหมู่บ้าน คือหมู่ แปด เรียกหมู่บ้านสำโรง เพราะในพื้นที่มีหนองน้ำขนาดใหญ่รอบๆหนองน้ำนั้น เต็มไปด้วยต้นสำโรง ต่อมาได้แยกออกมาเป็นหมู่ สิบเจ็ด จึงเรียกว่าบ้านดงสำราญ เป็นที่ราบลุ่ม มีระบบคลองส่งน้ำผ่าน จึงเหมาะแก่การประกอบอาชีพทางเกษตรเป็นหลัก ได้แก่การทำนาและการเลี้ยงสัตว์ และมีแหล่งน้ำธรรมชาติของหมู่บ้านเป็นลำห้วย ลำคลองสายสั้นๆ มีสภาพตื้นเขิน และแล้งในฤดูร้อน จึงใช้ประโยชน์เพื่อการเกษตรได้น้อย สภาพสังคม ศาสนาและวัฒนธรรม วัดเป็นศูนย์กลางการรวมตัวกัน มีการทำประชาคมหรือกิจกรรมต่างๆ โดยวิถีของชาวบ้านเป็นอยู่อย่างเรียบง่าย มีประเพณีให้ยึดถือปฏิบัติ ได้แก่ ประเพณีสงกรานต์ แห่เทียนเข้าพรรษา ลอยกระทง พิธีไหว้ศาลเจ้าประจำหมู่บ้าน ด้านการบริหารจัดการ หมู่ แปด บ้านหนองโรง มีผู้ใหญ่บ้านชื่อนายประสาทศรีวัน และหมู่ สิบเจ็ด บ้านดงสำราญ ผู้ใหญ่บ้านชื่อนางวนิสาอินเพน รูปแบบการบริหารหมู่บ้าน ใช้การบริหารแบบมีส่วนร่วมของคณะกรรมการหมู่บ้าน และองค์กรชุมชน ร่วมดำเนินการ พื้นที่ของหมู่บ้าน อยู่ในเขตการปกครองขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองกรด ทุนทางสังคม องค์การบริหารส่วนตำบลหนองกรด คอยสนับสนุนการดำเนินการของชุมชน ด้านทรัพยากร และงบประมาณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเฉลิมพระเกียรติ บ้านหนองเบน ดูแลด้านสุขภาพ ให้ความรู้ด้านสุขภาพอย่างทั่วถึง โรงเรียนเป็นแหล่งคอยสนับสนุนการดำเนินการของชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาการ วัดเป็นแหล่งคอยสนับสนุนด้านธรรมะ อารมณ์ จิตใจ ปราชญ์ชุมชน ชำนาญด้านหมอดิน ดนตรีไทย หมอพ่น และจักสาน มีวัดหนึ่งแห่ง ชื่อวัดหนองโรง มีโรงเรียนประถมหนึ่งแห่ง คือโรงเรียนวัดหนองโรง หมู่ แปด และหมู่ สิบเจ็ด มีจำนวน สองร้อยแปดสิบ ครัวเรือน ประชากรอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป จำนวน เก้าร้อยเก้าสิบแปด คน คัดกรองสุขภาพ หกร้อยแปดสิบสาม คน พบกลุ่มเสี่ยง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คน กลุ่มป่วย หนึ่งร้อยสิบหก คน ปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบห้า พบผู้ป่วยเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง หนึ่ง คน เบาหวาน หนึ่ง คน และโรคหัวใจและหลอดเลือด หนึ่ง คน กระบวนการดำเนินงาน ประชุมเตรียมความพร้อมกับคณะกรรมการของหมู่บ้าน ในการดำเนินงานเพื่อเตรียมความพร้อมของข้อมูล ในการทำความเข้าใจกับประชาชนในหมู่บ้าน พร้อมวางแผนการดำเนินงานสร้างเสริมสุขบัญญัติ ร่วมกันกับวัด โรงเรียน จัดเวทีประชาคมในหมู่บ้าน เพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกันในการกำหนดเป้าหมายในการพัฒนาหมู่บ้าน ร่วมกันวิเคราะห์สถานการณ์โดยใช้แผนที่ทางเดินยุทธศาสตร์นำไปสู่แผนปฏิบัติการ กำหนดข้อตกลงของชุมชน งดเหล้าเข้าพรรษา ออกกำลังกายอย่างน้อย สามถึงห้า วัน วันละ สามสิบ นาที งานศพงดเหล้า ครัวเรือนปลูกผักไว้กินอย่างน้อย ห้า ชนิด สวดมนต์ก่อนนอนทุกคืนนำข้อมูลมากำหนดปัญหาและความต้องการของประชาชนในรูปแบบของแผนที่ทางเดินยุทธศาสตร์ โดยใช้บริบทของชุมชนเป็นฐาน คณะทำงานร่วมกัน จัดทำแผนงาน โครงการ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมลดโรคตามกิจกรรมดังนี้ ประชาสัมพันธ์โครงการ สร้างแรงจูงใจให้ประชาชนเข้าร่วมโครงการ ช่องทางการสื่อสารได้แก่ เสียงตามสายในชุมชนและโรงเรียน สื่อบุคคลป้ายประชาสัมพันธ์ คัดกรองสุขภาพประชาชนอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป โดยใช้เกณฑ์เสี่ยงต่อการเกิดโรคเมตาบอลิก พบความเสี่ยงทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คน สมัครใจเข้าร่วมโครงการจำนวน ห้าสิบ คน ในการทำกิจกรรมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพด้านการปฏิบัติ สาม กระบวนการคือ ออกกำลังกายสม่ำเสมอสัปดาห์ละอย่างน้อย สามถึงห้า วัน วันละอย่างน้อย สามสิบ นาที ส่งเสริมการปลูกผักสวนครัวปลอดสารพิษอย่างน้อยบ้านละ ห้า ชนิด เพื่อไว้รับประทานเองและแลกเปลี่ยน และจัดทำแปลงสาธิตโดยเกษตรตำบลมาให้ความรู้ร่วมกับปราชญ์ชาวบ้านและหมอดินอาสาในเรื่องการปลูกผักชีวภาพ รับประทานผักและผลไม้สดวันละครึ่งกิโลกรัมขึ้นไป และลดการรับประทานอาหารไขมัน ส่งเสริมการจัดอาหารเมนูชูสุขภาพ การประกวดกันในหมู่แต่ในหมู่บ้าน และปิ่นโตสุขภาพสำหรับพระสงฆ์เพื่อความเหมาะสม ให้ความรู้ในเรื่องการรับประทานอาหาร โดยลดอาหารหวานมันเค็ม อาหารไขมันสูง ตรวจสารเคมีในเลือดให้กับสมาชิกในแต่ละครัวเรือน ให้ความรู้เกี่ยวกับสารเคมี และส่งเสริมการปลูกผักปลอดสารพิษ หรือผักริมรั้วไว้ในครัวเรือน ส่งเสริมให้ครัวเรือนมีการกินผักและผลไม้อย่างน้อยครึ่งกิโลกรัมต่อคนต่อวัน ผลการดำเนินกิจกรรม หมู่บ้านส่งเสริมการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับวัยในทุกกลุ่มอายุ มีลานออกกำลังกายที่วัด ศูนย์สาธารณสุขมูลฐานในชุมชน และสนามกีฬาที่โรงเรียน มีการจัดกิจกรรมออกกำลังกายและสถานที่ออกกำลังกาย องค์การบริหารส่วนตำบลหนองกรด จัดแข่งขันกีฬา เชื่อมสัมพันธ์ พระออกกำลังกายโดยการเดินจงกรมและโยคะ อสม.มีกะลานวดเท้ายางยืดเหยียดไม้พลองไว้แต่ละละแวกที่รับผิดชอบ ครัวเรือนมีการปลูกผักปลอดสารพิษสำหรับกินเองในครอบครัว ก่อนดำเนินการ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครอบครัว หลังดำเนินการ สองร้อยแปดสิบ ครอบครัว เพิ่มขึ้นเป็นร้อยละร้อย มีแปลงผักรวมของชุมชน หรือโรงเรียนเพื่อบริโภคหรือจำหน่าย บ้านอบต.นงครานพยัคฆา มีการขายขยายพันธุ์ผักสวนครัว แจกสำหรับประชาชนในหมู่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านวนิสาอินเพน มีที่ประมาณหนึ่งไร่ ปลูกผักรวมในชุมชน มีศูนย์การเรียนรู้โดยปราชญ์ชาวบ้าน นายสำเริงแพงเพชร หมอดินจังหวัด และอสม.มีเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในตำบลหนองกรด สิบเจ็ด หมู่บ้าน ทำสมุนไพรไล่แมลง น้ำส้มควันไม้ ปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพ และมีผู้สนใจทำเชิงธุรกิจเรื่องทำเห็ดทั้งในและนอกจังหวัด หมู่บ้านจัดกิจกรรมและส่งเสริมการกินผักและผลไม้สดในชุมชน วัด และมุมสุขภาพในโรงเรียน มีกิจกรรมประกวดปิ่นโตสุขภาพ จัดประกวดเมนูชูสุขภาพ อบรมอาหารเพื่อสุขภาพ พระให้ความรู้เรื่องโภชนาการและอาหารที่นำมาถวายทุกวันพระ โรงเรียนเข้าโครงการโรงเรียนอ่อนหวาน ประชาชนมีความรู้เกี่ยวกับการบริโภคอาหาร มีการจัดการอบรมกลุ่มเสี่ยง เข้าค่ายโครงการหมู่บ้านสุขภาพดีวิถีพุทธในกลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรัง อบรมผู้ป่วยเบาหวานวางใจห่างไกลภาวะแทรกซ้อน อบรมเรื่องอาหารเพื่อสุขภาพ ประชาชนมีการกินผักและผลไม้สดวันละอย่างน้อยครึ่งกิโลกรัม หรือกินผักครึ่งหนึ่งอย่างอื่นครึ่งหนึ่ง ก่อนดำเนินโครงการ สำรวจประชากร หกร้อยแปดสิบสาม คน รับประทานผักจำนวน สี่ร้อยแปดสิบห้า คน ร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่ง หลังทำโครงการรับประทานผักเพิ่มขึ้น ร้อยละ แปดสิบสามจุดเก้า ในโรงเรียนใช้ผักในหมู่บ้าน และของโรงเรียนในการทำอาหารกลางวัน มีการตรวจสารเคมีในผักโดยอสม.และเจ้าหน้าที่ ประชาชนมีพฤติกรรมการออกกำลังกายสม่ำเสมอ สัปดาห์ละอย่างน้อย สามถึงห้า วัน วันละอย่างน้อย สามสิบ นาทีเพิ่มขึ้น ประชาชนมีการออกกำลังกายจากเดิมร้อยละ สามสิบจุดห้าหก เพิ่มเป็นร้อยละ หกสิบสองจุดศูนย์สาม มีชมรมผู้สูงอายุออกกำลังกาย ผลกระทบและผลประโยชน์ที่ได้จากการดำเนินงานในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา ชุมชนสามารถพึ่งตนเองได้ในด้านสุขภาพ โดยชุมชนมีแผนงาน โครงการในการเฝ้าระวังควบคุมโรคของชุมชน ชุมชนมีสิ่งแวดล้อมที่ดี มีกองทุนสุขภาพในการดำเนินงานด้านสุขภาพ บุคคลต้นแบบงดเหล้า นายประชวนรหัส นายสำราญบุญมาก บุคคลต้นแบบปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการดูแลโรคเรื้อรัง นางวรรณามีทอง นางสำรวยรอดเทศ จุดเด่นของการดำเนินงาน กิจกรรมการบริโภคอาหาร จำพวกผัก และปลูกผักสวนครัวภายในครัวเรือนเพื่อเป็นการลดรายจ่าย กิจกรรมการออกกำลังกาย ใช้งบประมาณโครงการอยู่ดีมีสุข จัดซื้อเครื่องออกกำลังกายไว้ที่ลานอเนกประสงค์ กิจกรรมในการเพิ่มรายได้ มีการรวมกลุ่มในการทำเกษตรอินทรีย์ เช่นทำปุ๋ยหมักชีวภาพ น้ำยาไล่แมลง เพื่อใช้ในการเกษตร เป็นการลดต้นทุนการผลิต ด้านการเรียนรู้ มีการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ชุมชน เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้ชาวบ้านและผู้ต้องการรับทราบ จากเวทีประชาคม ได้มีการค้นหาศักยภาพของคนในชุมชน การเอื้ออารีต่อกัน คนในชุมชนมีส่วนร่วมในกิจกรรมของหมู่บ้านทุกครั้ง คนในชุมชนมีความสามัคคี มีความเอื้ออาทรต่อกัน มีการดำรงชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย นวัตกรรมการบริหารจัดการดำเนินงานสุขภาพดีวิถีพุทธ ได้รับงบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพ สนับสนุนให้มูลนิธินายแพทย์อุทัยสุดสุข ประชุมชี้แจงวัตถุประสงค์แกนนำองค์กรภาคีเครือข่าย บวรสอ จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดูแลสุขภาพและธรรมะ เพื่อสุขภาพ ร่วมทำแผนที่ทางเดินยุทธศาสตร์และลงมติเห็นชอบโครงการ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในกลุ่มเสี่ยงโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง ด้วยการสร้างสุขภาพ บูรณาการด้วยหลักธรรม ได้แก่การใช้โภชเนมัตตัญญุตา การสวดมนต์ การทำสมาธิ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และการดำเนินชีวิต การใช้สมุนไพรเป็นอาหาร จากแบบสอบถามเครื่องมือชี้วัดคุณภาพชีวิตในกลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรังและกลุ่มเสี่ยงจำนวน เก้าสิบเจ็ด ราย ได้ดังนี้ การมีคุณภาพชีวิตกลางๆมากที่สุดร้อยละ หกสิบจุดศูนย์ห้า รองลงมาคือคุณภาพชีวิตที่ดีร้อยละ สามสิบเก้าจุดหนึ่งแปด และน้อยที่สุดการมีคุณภาพชีวิตที่ไม่ดีร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด ปัจจัยสำคัญที่ทำให้โครงการประสบความสำเร็จ ประชาชนรู้สึกความเป็นเจ้าของในชุมชนเอง มีภาคีเครือข่ายสนับสนุน มีทุนทางสังคมในชุมชน เกิดเครือข่าย หมู่บ้านปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปสู่หมู่บ้านอื่น
เศรษฐกิจแบบพอมีพอกิน แบบพอมีพอกินนั้น หมายความว่า อุ้มชูตัวเองได้ ให้มีพอเพียงกับตัวเอง พระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สวัสดีค่ะ